My weakness comes and goes.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม AQ World เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะ ADMINKAO ก็จะมา ทำ story นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็น story ของอันนี้เลยนะครับ Dage versus เนี่ยว่าอะไรเนี่ย เฉดเปล่าชาร์จเฉดอันนี้อ่านผิดขออภัยนะครับผม แล้วก็มี event land ใหม่เข้าเพิ่มเข้ามานะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะ นี่เลยนะครับเป็น Deathless Caster นะครับผม กับ Shadow of the Legend นะครับผมโอเคใครชอบก็ซื้อนะครับผม ก็เป็นหนึ่งในอันที่สวยนะครับกาวาก็โอเคแหละใช้ได้สวยครับแต่กาวไม่ซื้อนะครับเพราะว่า ไอ้กาวไม่ได้ อยากได้เซตแบบนี้นะครับ <coughs> ถามว่าแรงไหมแรงนะครับผมมาแค่รอบเดียวนะใครชอบซื้อเลยนะครับ โอเค นี่มาทำ story กันเลยนะ เริ่มแรกนะครับไปที่ play now นะครับผม มันจะเป็นจอไปที่ puzzle box นะครับ สำหรับคนที่มาครั้งที่2ที่3แล้วมันจะตัด cutscene ออกนะครับผม สำหรับคนที่มาครั้งแรกจะมี cutscene บอกนะครับ ว่าสงครามนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะโอเค นี่เป็น quest ที่ทำนะ Find the Soul ค้นหาวิญญาณนะครับผม ชื่อ quest ก็ค้นหาวิญญาณแล้ว Doom Soul ก็วิญญาณ Doom นะครับ วิญญาณชั่วร้ายปะ Doom นี่มันแปลว่าชั่วร้าย ตีนะครับ ตีให้หมดเลยนะครับ ใช้คาร์ตีหมู่นะครับในการโจมตีเสียมันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับไอ้ก้าวก็อย่างว่านะครับ ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ว่าให้เป็น เขาเรียกนะเขาเรียกเป็นอะไรนะ ให้เป็น คาร์ตีหมู่นะครับ ใช้นำเป็นหลักนะครับ ผมเพราะว่าตีเดี่ยว มันได้แค่ตีบอสนะครับ ดีๆก็จะมีทั้งตีเดี่ยวแล้วก็ตีหมู่จะดีมากเลยนะครับ ก็คือตี monster พวกนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่ง quest นะครับ ต่อไป quest ที่2นะครับ quest ที่2เป็น The Black End Heart นะครับ Black End Heart ก็คือ หัวใจสีดำเหรอ ไม่ใช่ Blacken ไม่ใช่ Black End นะ Blacken Heart นะครับหัวใจสีดำ หรือเปล่านะ <laughs> แปลผิดขออภัยนะครับ แปลแบบ เดี๋ยวให้ตีพวกนี้เหรอ ตีพวกนี้อย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวมันไม่มีแบบอื่นเหรอ <coughs> เอ๊ะมันต้องเดินทางไหนเนี่ย นายก้าวหาทางออกไม่เจอ ตีก็จะตีหมด map แล้วนะหรือว่า แก้วมันน่าจะเป็นตีบอลนะถ้าตีหนึ่งคนอย่างเงี้ย อ๋อนี่คือเป็นประตูนะครับประตูผ่านเรายัง ไม่สำเร็จนะครับเรายังไม่สำเร็จ quest ที่จะต้องผ่านประตูนั้นไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับ เราจะต้องมี Blacken Heart เพื่อที่จะเปิดเหรอ Blacken Heart คืออะไรอ่ะ อะไรคือ Blacken Heart Blacken Heart คืออะไรเนาะ อ๋ออันนี้หรือเปล่า Ghost Guardian โอเคตีลองตีดูสิ อ๋อดู skill ของบอสนะครับเป็นหัวกะโหลกเลยนะ ตาย นี่ตัวนี้นี่เอง Blacken Heart นะครับไอ้เจ้าหาตั้งนาน <coughs> เราก็ส่ง quest นะครับนี่เราสำเร็จ quest Blacken Heart แล้วใช่ไหมจะมีอันนึงนะครับที่เราอันนี้ไง เอาดูสินี่เป็นบอสอีกแล้วนะครับเป็น เอ้ามันเดี๋ยวมันเป็นบอสตัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมัน <laughs> เพิ่มเลือดด้วยดีกว่า ตีไป ง่ายจัง quest ดีแล้วนะ quest อย่างนี้มันง่ายเพราะว่า ผู้เล่นที่เลเวลไม่สูงนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยว Winter End นะครับผมนี่ก็น่าจะเอ้ยไม่ใช่ดิ Wither Hand อันนี้เลยนะครับผม อ้าวก็ตีเหมือนกันนี่นะ บอสตัวเดียวกันให้มีบอสที่หลากหลายหน่อยเนาะ จะดีมากเลยนะครับ มันเป็นเหมือนประตูมิติเนาะกดเข้าไปแล้วมันจะย้ายไปในประตูมิติเจอ มอนครับนี่ไม่ใช่ quest นี้ The Bond เอ๊ะ หลังจากที่เดทนะครับได้ทำการ recover ทั้งหมดแล้ว3 1อันเสร็จอ่ะคือทั้ง3 The Bone The Bone นี้น่าจะเป็น อ๋อพาย Puzzle Puzzle ตัวต่อเหรอ อะไรอ่ะเดี๋ยวต้องตีมอน ที่เอาอ๋อตีมอนนะครับ สบายนะครับ quest อย่างนี้ไม่ยากนะครับจบง่ายนะจบเร็ว คลิปจะได้ไม่ยาว <laughs> นี่นะครับเคลียร์ story ไปนะ สมองสั่งให้ลืม หัวใจสั่งให้จำ ร้องเพลง <laughs> ร้องเพลงเล่นเกมเริ่มทำให้เรา ร่าเริงนะครับมีความสุขในการเล่นเกม The Bone The Bone ก็เรียบร้อยแล้ว The Bone เนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วแค่นี้เหรอ เดี๋ยวแค่นี้จริงๆเหรออ๋อเนี่ย puzzle box นะครับ ตัวต่อนะครับ ไอ้ ไง ตัวต่อชั้นตัวต่ออันนี้ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับอันนี้เป็นท้องฟ้าเนาะ ดูข้างบนก่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่มันเป็นฐาน นี่น่าจะอยู่ข้างบนนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว เอานี่ออกไปยังไงดีอ่ะ โอเค เอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมนี่หว่าแป๊บนึงครับแค่ขอคิดก่อนนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า มันต้องอยู่ข้างล่าง โอเคเดี๋ยวอันนี้มาอยู่ตรงนี้ ใช่ป่ะแน่นอนใช่ละ แต่จะเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนยังไงอ่ะ ยังไงเนาะ นี่ไงอ๋อเป็นอย่างนี้เหลือแค่ตรงนี้เดียวที่มันต้องลงมาตรงกลางใช่ไหม <coughs> มาเลื่อนลงมา ลงมาลงมา นี่ ต้องใช้แผ่นนี้นะครับผมนี่ ดูนะครับจำไว้นะครับน้องๆนี่ ปิ้งเรียบร้อยอันนี้ก็คือไปอยู่บนนะครับ นี่อยู่นี่ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ แล้วไงต่ออ่ะแล้วไงต่อ จะโฟนเรียกว่าส่ง นี่เหรอ อ๋อนี่คือดูแบบของมัน สโลป ติดที่นี่เหรอ เดี๋ยว ที่นี่เหรอ แล้วไงต่อ แค่นี้เหรอ เดี๋ยวไม่ดีมันต้องไม่ใช่แค่นี้สิ เอ๊ะมันมีแค่นี้จริงเหรอ ตอนที่เราเคลียร์แล้วเหรอ เนี่ย ไม่ทันได้เจอบอสตรงนี้เลยอ่ะมันต้องไปไหนต่ออ่ะ อ๋อแกมันยังไม่ได้รับ quest ลบไป <laughs> เรียบร้อย อ๋อสงสัยเลยตอนแรกคืองงเลยมีแค่นี้เหรอ นี่ตอนนี้ เดทของเราก็เดท the Evil ก็ได้รับ วิญญาณแห่งความมืดมาแล้วนะครับผม เอาเฮ้ย Creeper จะแปลงกลายเป็น อะไรก็ไม่รู้ล็อกเดทนะครับ เป็น มนุษย์ที่ล็อกเดทไม่ มาเดทก็ได้ เอ้าเดี๋ยวทำไมมือเล่นเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฉันคือ Dage the Evil Dark Lord แห่ง Underworld และมันก็คือนาย ใคร belong นาย Who belong to me อ้าว <laughs> เด็กแก้พลังอย่างง่ายดายมาก เพราะเด็ก เป็นคนที่ เก่งกาจมาก เป็น Dark Lord แห่ง Underworld เลยนะ อันนี้เป็นเมืองนะครับ รู้สึกเด็กได้มาในเมือง แต่ไม่มีใคร โอ้โหเดี๋ยวนี่มันเหมือน หน้าตานี่มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เกมอะไรนะที่แบบคนคุ้นเคยอะเกมอะไรนะ เกมเอาตัวรอดอะ I got your back ฉัน ก่อนมา ฉัน อันนี้ดีกว่า อ๋อมีแบบสงครามด้วยนะครับ ภาษีแล้ว มาไอ้ตัวนี้เหรอ นี่ผมพูดจะ สู้กันแล้วนะครับผม ฮะ เพื่อตีบอสเหรอ ตีบอสเพื่อทำ quest นะครับแลกของหรือเปล่า อ๋อมีส่วนได้ของด้วยนะครับ น่าสนใจฮะ แต่ต้องตีทั้งหมด5ตัวเลยนะ โอ้โหสาวกเกรดอย่างเรามี เรื่องอะไรอ๋อ Underworld ดูหน้าตาของขวานสิ AC ด้วยนะครับแนะนำมาเก็บกันนะครับ AC นี่ แต่ของไม่แน่ใจว่าแรงไหมแต่รู้สึกว่าน่าจะไม่แรงนะ แต่จะเน้นไปทางเขาเรียกนะ seasonal มากกว่าเนาะหรือเปล่า จะเป็น seasonal ไม่ได้แบบนี้ แบบมาเฉพาะเทศกาลของเดทอย่างเดียวอะไรเงี้ย ถ้ามันมาเป็นวันเกิดเดทนะครับมันมาใกล้เคียงวันเกิด นี่ตรงนี้มันเป็น มีหัวกับผ้าคลุมหลังนะครับ แต่นี้เราตีไปตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้นี่แหละ slash medal slash medal เดี๋ยว ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะทำไม ตีตรงนี้หรือเปล่า อ๋อนี่เป็นบ้านนะครับไม่ได้ดูตรงนี้ ใช่เหรอที่ตีตรงนี้เหรอ ลองตีดูก่อนสิ ไอ้เก้าตัวนี้ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่บอสที่เราต้องการตีนะครับ 5ตัวนี้น่าจะเป็นตี monster ซะมากกว่านะก้าวว่านะ จริงด้วย เราค่อยไปตีตัวเฉดทีหลังนะครับผมเรามาตีตัว monster กากๆก่อนนะ5ตัวนะครับ โอเคตามยังโอเคตามอยู่แล้วก็ส่ง quest เลย ไม่น่าตีบอส3ตัว ไม่เห็นขึ้นสักนิดเลยนะครับ ดูซิมี quest อะไรใหม่ไหม นี่มี quest ใหม่แล้ว Mega Slasher Medal ตีเหมือนเดิมเปล่าตีตัวเดิมเปล่า ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ตีบอกอ๋อตีใช่ด้วยใช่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  <laughs> อาจจะเป็นแบบ drop หรือเปล่า อ๋อตีไอ้นี่เปล่าตีไอ้ ของเปล่าเอ้ไม่ใช่ สุ่มละมั้งครับผมว่าน่าจะเป็นสุ่มนะเพื่อนนี้ สุ่มว่าจะได้หรือนี่สุ่มจริงด้วย เนี่ยเราเข้าออก map 2 map นี้นะครับเพื่อความรวดเร็วในการฟาร์ม โอเคเปลี่ยนตัวตีอันนึง ตีไป โอเคครบ3แล้ว เราก็ส่ง quest นะครับ มันบัง quest ส่ง quest ไปก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ได้ของอะไรเลยนะครับต้องตีไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่อยากได้ของ นี่ Blade Hand Blade Hand นี้น่าจะเป็นตีบอสหรือเปล่า ลองดูสิ โอ้โหเฉดแม่งตีโคตรแรงครับผมตีมา1,080ตีมาเลือดเกือบครึ่งหลอด มันตีแรงขนาดนี้ Velvet Hair มาดูซิแล้วตัวนี้ drop เยอะนะครับเนี่ยคนมา drop เยอะแยะเลยนะ อ๋อเป็นสิ่งนี้ AC ด้วยนะน่าจะมาเก็บนะ เจ้าน่าเก็บนะครับ เดี๋ยวซี่ตีพวกนี้ต่อปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ตีพอตีบอลแล้วมันไม่ drop จริงด้วย Finger Blade ดาบนิ้วเหรอ ดาบที่ตรงนิ้วของไอ้ Blade Hand แน่ๆเลยนะ อ๋อคือเป็นหลักคือตัวนี้ต้องตี Blade Hand นะครับ ก็ชื่อมันชื่อว่า Blade Hand นะเนี่ยตีตัวนี้นะ Blade Hand เป็นแบบมือมันนะสังเกตดีมือมันจะคล้ายๆดาบนะเห็นนิ้วไหม ใช่เนี่ยตีตัวนี้แหละ Blade Hand และมันก็ไม่ drop มันก็ไม่ drop ตามเคย Blade Hand drop ให้หน่อยสิครับ Blade Hand ตีไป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  ก็ไม่ drop ตามเคย วันหน้าเราหรือว่าเป้าหมายต้องจิ้มที่เป็นหน้า Blade Hand ขึ้นฮะ ขึ้นแล้วนะ quest 2กับ3นี่แบบเป็นการเป็น quest สุ่มนะครับไม่ได้ drop 100% นะ โอ้ซิ quest ที่4 Defense Shade มาละได้เวลาเราฆ่าเชดละ การเชดเลยเชดตาย อ้าวกด skill ไม่โดน อ้าวตีไม่ได้ด้วย อ้าวเดี๋ยวยังไม่ทันตีเลยฮัลโหล อันนี้เฉดลงไปเนี่ยนะครับนี่ไงเดี๋ยวอีวิวก็ สาบใจครับใช้พลัง แสงสีฟ้า <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม แต่เฉดแล้วก็ไม่ยอมนะผมเฉดแล้วก็ลุกขึ้นมา ได้ครั้งหนึ่ง เอาแล้วตอนนี้กองทัพเดชเรามาแล้วฮะนี่ เจ้าแน่ใจที่จะสู้ข้า ตอนนี้ฮะเฉดก็ มันมาอยู่ในถ้ำ อ๋อนี่คนนี้เป็นเล่าเรื่องฮะฉันเดาตอนนี้นะพวกเขาคงรู้แล้วแหละว่าเพราะอะไร เขาถึงกลับมา ทุกเวลากลับมาทุกเวลา พวกเราคิดว่าพวกเราจะจัดการเขาได้ น่าจะถูกนะครับ <laughs> ที่ผมแปลน่าจะถูกนะ I will be back ฉันจะกลับมาโอ้โห The end คือเหมือนแบบมันน่าจะมี story ต่อนะ โอเคนั่นอย่างว่านะฮะ quest ก็ไม่ทันได้ตีเลย โอ้โห คือ quest ใกล้ไม่ทันได้ตีเลยก็ต้องตี quest ต้องตี monster ก่อนนะ ตีไป แล้วส่ง quest เพื่อเคลียร์ story อันนี้นะครับ เรียบร้อยผมก็ได้ส่ง quest ละ อันนี้ข้ามเลยนะ cutscene นี้เราดูแล้วนะ อ๋อคือมาส่ง quest ให้แล้วนะครับ อันนี้บอกว่าอะไร 50% warship อ๋อโอเคสามารถซื้อพวกโครงกระดูกนี้มาได้นะครับ เป็นแบบ awesome reality นะครับ ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะไม่ได้หายไปไหนนะฮะ นี่เป็น slab metal อ่ะไปส่ง quest ก่อนนั่นเผื่อได้ของดีๆ เอ๊ะเอาไม่มีอะไรนะ ก็ยังไม่ได้ของ แสดงว่า rate drop มันก็ต่ำนะครับเนี่ย ไม่ได้ของดีอ่ะ เดี๋ยวหลังอ่ะเดี๋ยวก้าวให้ดูนะครับว่าหลัง คือของต่างๆของมันนะเป็นยังไงนะ อยากดูแบบเจาะลึกเข้าดูในเว็บวิกิเอานะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วนะ มี Spell Riser Clock ครบนะครับผมแล้วก็เหลือสุดท้ายเป็นเหลือหัวละ Spell Riser Spell Riser Horn นะครับผม แต่ไม่ได้ <laughs> ซีได้อะไรไม่ได้แบบไหนมา นี่อ๋อเป็นผ้าคลุมหลังมีปีกด้วยนะครับ สวยดีนะ โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะลงอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมแต่ว่าจะเป็น ประมาณไม่กลางสัปดาห์ก็ปลายสัปดาห์เลยนะครับผมเพราะว่า ก็คิดไว้ว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นนะ โอเคก็ใครชอบก็กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ